มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โฉมหน้าสาวผู้โชคดีได้ทองคำ30 บาทจากมาดามแป้ง สวยเฮง2ปีซ้อน ในทุกๆปีนะคะ เรามักจะเห็นภาพของคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำหรือที่ใครต่อใครเรียกกันว่ามาดามแป้ง เปิดบ้านชวนคนดังคนสนิทมาฉลองคริสต์มาสแล้วก็จับสลากลุ้นของขวัญค่ะ แน่นอนว่าปีนี้เหล่านางเอกแถวหน้าเมืองไทยอาทิเช่นแอนทองประสม นุ่นวรนุช แอฟทักษอร ศรีริต้าเจนเซ่น เชอรี่เข็มอัปสร อ้ำพัชราภาแล้วก็นัทมีเรีย ก็มารวมตัวกันอีกเช่นเคยนะคะ และปีนี้ยังมี2พระเอกดาวรุ่งอย่างนนกุลและต่อธนภพมาร่วมด้วยค่ะ แต่ซีนที่ทำเอาคนอิจฉามากๆนะคะ เมื่อนางเอกสาวแอฟทักษอรกลายเป็นผู้โชคดีคว้ารางวัลใหญ่ ทองคำ30 บาทมูลค่ากว่า1ล้านบาทไปครองค่ะ จนเพื่อนๆก็แซวไม่ได้บอกว่าแฟนก็มีทองก็ได้ โฉมหน้าสาวผู้โชคดีได้ทอง30 บาทจากมาดามแป้งสวยเฮง2ปีซ้อน ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ
พี่แอนครับ การหันชัยกงครับพี่แอนการหันชัยกงครับ
แอนที่ถึงปีอ่ะ เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนนะ
แฟนก็มีแฟนก็มีกระเป๋าไอ้ทองก็ได้
แกพี่แอฟทักษอรพี่ป๊อกไม่เกี่ยว
เลยค่ะน้องนนท์ น้องนนท์มาช่วยถือเลยค่ะ ของพี่แอฟได้ค่ะลูก
สุดยอดสุดยอดโชคดีนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ